สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินส้มน้ำแรงเด้อพี่น้องเด้ออ้นน้อยอยากส้ม
ยามแรงๆ อยากสมพี่น้อง
หมยม มากินส้มนางว่าวพื้นกันพี่น้องมีหยังกะลมกัน มื้อเว้นเนี่ยไปกินอันนั้น ว่าเป็นอย่างเป็นดินน้ำลาวน้ำอมรผัดชวนพามักโมกินมักโมน้ำอมรชวนเขาคลิปน้ำ เรียนว่าพื้นกันถามเรื่อง ร้านไพ่ กับลูกไพ่ อาชีว่าลูกไพ่ก็ยังบ่ทันได้ว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปนี่แหละจักไพ่สิทนสิทานอยู่นำกัน บางอันบางสิ่งบางอย่างก็ได้มาง่ายๆมันก็ไปง่ายๆคือเดียว
ความอดทนมีขีดจำกัด ก็อดยังก็หักเขาว่า ความหักทำให้คนตาบอด
เบื่อแล้วก็ไปกับนี้
ตอนหักมันก็ลง
บ่ว่าไพ่ดอกพี่น้อง
ว่าว่า
เมื่อกี้ก็มีลูกผู้หญิงแท้มีหลานผู้หญิงเองอนาคตเป็นได้ยังบ่ฮู้ มีดีแหละดีแต่ความดีอยู่นำกันแหละดีไปไผดีก็ดี ไผบ่ดีแหละก็สุดแล้วแต่ไผแต่มัน
อืม
อยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ไปไผเว้ากัน
หาทางเขา น้องบอลไปเฮียนนะน้อง ไปเฮียนชาวคู่
แม่จี้ก็บ่พันธงทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกตัวใดอันใดก็ได้ มีตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงหลานสองคนนี่ฮะมันใหญ่แล้วก็ยากเป็นอย่าง เรื่องอันอื่นแล้วบ่ทันพันธงแล้วก็บ่เว้าถึงอีก ลูกก็เลี้ยงได้แต่กระโตหัวใจเฮาก็เลี้ยงบ่ได้
มันสิเว้ากับลูกมันแม่นเนาะ
ว่าหลายกับลูก
คืออ้นสิเว้ากับน้องไปหน่อย
ว่าลูกตัวเองกับบ่ว่าลูกผู้อื่น
บอลมาแต่เฮียนบอกมาเลยลูก
อืมลืมมาแล้ว
มา เอาคือเฮียนไว้แต่มึง คือเฮียนไว้แต่มึง
โทษ
ทำเมื่อนะ
ขอโทษเนี่ยจาม
เมื่อ
กินสมลูก
เลิกแต่เวทเนี่ย
สมมึงนมลูก มันสบายดีปะลุงนะวะ
โอ้ย
คือเฮียนไวมือนี้เนาะ
สบายดีปะลูก
มาแต่เฮียนมาลูก
เลย
เฮียนแล้วแหละ
เลย
เฮียนยังมึง
โอ้ย เห็นเด็กพ่อ ไม่ใจจะเขียนพ่อ
เฮียนเลขพร้อมเขียนพร้อม
ที่แรกไปเขียนจะไม่ก็เรียกบ้าน เรียกมันเอาเป็นเรียกบ้านเด็ก
อ๋อเหรออืม
เลขเอาเป็นเรียกบ้าน
นับภาษาเลขลูก
มันเป็นไม่นำ
เมื่อเต้านับภาษาอะไรเลย
ไปไหน
มาอันนี้มันมันยมหวานแต่บอกสัตว์บ่แม่นส้มแท้ได้
จมเนาะ
จ้ำกับข้างนอกก็แซ่บแล้ว
อืม คือมักแค่นี้มัน จะออกออก หวานหวานมันละ ประมาณมันก็เคี้ยวอยู่ จบ
อยู่ในเฮือนนะฮะล้างห้องน้ำ สไตล์เดียว บักทิมแหละพอจะตัดออกมาตอนมาละ ใบมันหล่นใส่ใบ หลังคาเฮือน มันเกิดขี้เมียง แล้วละตอนทิมตัดทิมจะได้ยังวะกินคุกปีคุกปี
อืมเก็บแล้ว
ออกได้ข่าวบ่ได้เนาะเป็ดนะจ๊ะ
อืมมามาพี่น้อง
พอไล่กับอีต้นเขาพี่น้องเออว่าเรื่องลูกหลานพี่น้องประการ เอาลูกผู้หญิง เฮากับผู้หญิงคือกัน
เพราะว่าจะทำมาเมื่อบ้านเขาได้พี่น้อง
เอาใจเพิ่นมาใส่ใจเฮา เฮ็ดหยังกับอย่าผิด
เมื่อบ้านไปกะ พ่อแม่ทางพุ่นกะ บริวารใดมีแต่ว่าให้บอกให้สอนเอา มีแต่ว่า
ทั้งพ่อทั้งแม่เขาก็แนะนำมาว่าบ่ ให้บอกให้สอนเอาบ่จักเวียกจักงานบ่เป็นหยังลูกเฮา
บ่อนใดมันบ่จบบ่งามกะ บอกสอนเอา
คอยบอกคอยเป็นคอยไปแล้วสิปรับปรับให้มันอันนั้นโลกมันก็ต้องใช้เวลา คือว่าหั่นแหละเฮาก็บ่แน่นอนเขาก็บ่แน่นอน เบิ่งกันไป คือแม่จี้เนี่ยก็เออรับบ่ บ่รับบ่ก็บ่ทันเว้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปซะก่อน แต่เขาก็สิอยู่นำเฮาได้ส่ำใด
เขาอยู่นำกันได้กะ
ใจเย็นก็ใจเย็นแหละ
อาบน้ำก็ไม่ได้
เออ
อาบน้ำจะไปไม่ได้มันจะไปอาบอีก
แต่ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาก็บ่ทันได้ผ่าน บ่จักเลี้ยงลูกดอก มีแต่แนะนำไปหาเงินเท่านั้น บ่เคยเอาลูกเอาเต้า เขาบ่เคยมีลูกว่าซั่นซะ มันไม่ห้างนั่งหมายเออมันผ่านแล้วมันสิฮู้จักอันนั้นมันผัดผู้
ผู้สาวน้อง
เขาผัดผู้สาว สาวผู้สาวบ้านนอกนอก นอกก็ไม่จี้อีก
ไปบ้านเขามันมีสัญญาณเลยเปล่าวะ มีไผล่ะ อุ่นบ่
อะไรโอ้ย
ก็นุ่งแต่นั่นนะ
มันฮ้อนตีมันแหละนุ่งแต่นั่นแหละ หน้าไม่ฮ้อน
อ๋อ
เอาที่สบายใจของใครของมันแล้วมันห่อนเลย อืม ห่อนแท้ๆเอาแท้ๆสิตกก็บ่ตกบ่มีหัวลมเอาเอาแบบสงัดอิงติ้งเลยพี่น้องเอ้ยลมก็บ่ผ่าน
เมื่อเช้านี้จะไปกินข้าวกันนะสาวน้อยมี เอฟ ซี ว่าใส่
บ่ โอ้ยอยากให้เราก็เอิ้นมามาบ่กินเพราะคือว่ารังเกียจ
มีปิ้งปลาทูพี่น้อง
คือว่ารังเกียจรังงอ
ข้าวกันหนึ่งสุกแล้ว มีปิ้งปลาทูนะแม่เมื่อเช้านี้
เราก็จะให้เขาคลิปน้ำแห่เอิ้นมา มาสิมาสิอืมเอาน้ำลายซะ เราก็จะไปแล้ว เอาที่สบายใจเลยใช่ว่า
เราก็อยากได้คลิปตอนน้อยค่ะ
อืม
เอิญไปกินข้าวน้ำ
พุทโธ
อันจุบากับอ้ายน้องกัน
มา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 ขึ้นมาอยู่
มันโดนเทื่อเป็นไง เราก็ไปได้กินทุกคาบกูมื้อ
มาครับ ข้าวหน้าเขาก็โอ้ยพูดเนาะเขาเอาเขาไปเพี้ยนให้ลูกออกมาได้ไหม ออกมาล่ะ ตัวรังเกียจบ่บ่ว่า เอากระบวนข่าวนะเขาคุมือเลย เมื่ออื่นในเมื่อ ก็ได้กระหายได้เมื่อแน่นอนพี่น้อง รถเพียกกสิหลัดฉะไปเลยมัน รถเมล์ก็สิขี่นะบนชนแต่เราดูตู้นะ
ปลูกปลาหนอกปลาน้ำไอ้ที่แล้วล่ะ ขอไปหอดคุณน่ะ เอาซะเอาซะ
อืม เอา เอาต่อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาต่อมาแล้วมานอนบ่ล่ะ
เลาะเลาะ
เราเอาได้บ่มีหัวลมบางไหนหนังอยู่นี่ฮะ
อืมติ้งอยู่
ใบไม้เฮาบกกระดิก คำแล้วก็
ละลายขี้ไข่ผดอยู่
ปกติแหละคำซะนี่เลยมีลมโชยโชยมา อันนี้เพราะว่ากระดักกระเด้า
ฮอนฮอนฮอน
อาบน้ำ
ฮอนฮอนฮอน เอาพี่น้องเวลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องพ่อกันคลิปหน้ากันพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนด้วยพี่น้องบายดีบาย